สวัสดีครับมาพบกับ TKrangers นะครับ วันนี้อยู่กันในคลิป Battle Ranger นะครับวันนี้จะเป็นศึกของธาตุพิเศษนะครับแสงมาเจอมืดนะฉะนั้นนะครับ damage หนักนะครับยืนกันไม่ได้อย่างแน่นอนนะเพราะว่ามืดจะชนะทางแสงครับแสงก็ชนะทางมืดนะครับฉะนั้นเนี่ย damage ทุกอย่างจะคูณ3นะครับคู่นี้คนขอเข้ามาเยอะมากอยู่เหมือนกันนะวันนี้ก็เลยจัดให้นะครับถือว่าเป็นคู่สดบทเก๋านะครับตัวสดนี่คือออกมาใหม่ล่าสุดนะครับเก๋านี่คือถือว่าเป็นธาตุพิเศษยุคบุกเบิกนะครับก็คือบราวโยมินั่นเองครับตัวนี้เป็นสายไหวพริบธาตุมืดนะครับคู่แข่งของเขาจะเป็นใครไปไม่ได้ skill นี่ถือว่าค่อนข้างจะเป็น meta อยู่เหมือนกันนะเพราะว่า skill นี้นะครับมีแค่2ตัวในเกมนะตอนนี้นะครับมันก็คือเจ้าแซลลี่เด็กอนุบาลนั่นเองนะครับเป็นสายไหวพริบธาตุแสงคู่นี้เดี๋ยวมาดูกันว่าสดบทเก่านะครับผลจะออกมาเป็นยังไงนะ มาดูกันที่เกียร์แล้วก็ status กันสักนิดหนึ่งนะครับผมใส่เกียร์เหมือนกันหมดเลยนะครับบราวโยมินะครับ Ranger สายไหวพริบที่มี damage นะเกียร์ฟรีผมเน้นชิ้นนี้เป็นพิเศษเลยนะครับเพราะว่ามีเวทโจมตีแล้วก็ลด cooldown Ranger นะครับก็เลือกมาเป็น 312% นะส่วนลด cooldown Ranger ผมให้มันน้อยกว่านิดนึงนะครับเพราะว่าโยมิเนี่ยเป็นเซตเก่านะครับ cooldown Ranger มันต่ำกว่านะ ก็คัดมาได้เท่านี้นะครับรองเท้าเรียวนาดถือว่าเป็นเกียร์ฟรีนะถ้ามีเกียร์ที่ดีกว่านี้จัดได้เลยครับหรือถ้าเกิดมีเกียร์ เรียวนาด อันอื่นๆเนี่ยมันก็จะเป็นพลังชีวิตใช่ไหมพลังชีวิตหลบ skill ต้าน skill นะครับใช้ได้หมดเลยนะถือว่าเป็น เกียร์ป้องกันพื้นฐานที่ดีนะครับแล้วก็กระเป๋าออก skill นะครับ มาดูกันที่ status นะครับพลังเวทโจมตีเวล140นะครับก็ 490,000นะครับตัวแซลลี่นักเรียนนะครับประมาณ 670,000 ต่างกันอยู่เหมือนกันนะ แซลลี่นักเรียนจะตีหนักกว่านะครับพลังชีวิตคู่ที่เท่ากันนะอยู่ที่2.6 ล้านนะครับแซลลี่นักเรียนก็2.6 ล้านนะครับตัวนี้ยืนจุด400ครับแม้ว่าจะเคลื่อนที่ช้าแต่เขามี buff วิ่งไวหน้าป้อมฉะนั้นไม่มีปัญหานะความเร็วในการโจมตีก็ สูงนะครับ167นี่ถือว่าค่อนข้างไปทางสูงแล้วนะครับ cooldown Ranger นะครับมันเป็นยุคเก่านะ hyper ก็จะเป็น11วินะครับผมใส่เกียร์ลด cooldown Ranger ไปก็เหลือ 7.2 วิอันนี้คือคัดได้แค่นี้จริงๆนะ เลยคิดว่า คู่นี้ผมค่อนข้างจะเอ็นเอียงนะครับ skill 1ครับ damage 36 เท่านะครับแล้วก็ stun 5 วิด้วยจะไหวไหมเนี่ยตัวเจ้าซารีนักเรียนครับ skill นี้กว้างถึง400จุดนะ cooldown skill 12 วินะครับ skill 2 buff หน้าป้อมนะครับอมตะบวกวิ่งไวแล้วก็เพิ่มพลังโจมตีนะครับ skill นี้ buff กว้างมากถึง500จุดนะ cooldown skill 9 วินะครับ ความสามารถบังคับนะครับ last attack ตายปุ๊บสุ่มติด1 skill โหผมว่าได้เปรียบจริงๆนะ ตัวนี้นะครับ ขัดขวางผลิตได้ธาตุเป็นความสามารถ hyper นะถือว่าเป็นความสามารถอันดับต้นนะครับมันจะติดดีอยู่เรื่อยๆนะถ้าช่วงไหน buff นี่คือจะโหดมากๆนะถือว่าขึ้นไปเป็นความสามารถอันดับหนึ่งเลยก็ว่าได้นะครับ ไปดูกันที่คู่แข่งนะครับ เจ้าแซลลี่นักเรียนครับบราวโยมินี่ออกมายุคแรกเลยนะครับก็คือเป็นครั้งแรกเลยนะครับเป็นตัวบุกเบิกเลยออกมา พฤศจิกาปี61ก็ประมาณปีกว่าแล้วนะครับส่วนตัวนี้ใหม่ล่าสุดเลยทีเดียวนะครับเพิ่งมาเมื่อมีนาคมนะแสงและมืดตัวใหม่จะมาแบบ1เดือนเว้น3เดือนนะครับฉะนั้นตัวใหม่มาอีกครั้งหนึ่งจะเป็นกรกฎานะครับ ส่วนแต่ละเดือนนี้ต้องลุ้นเอานะว่าตัวเกมจะเอากลับมาไหมถ้าไม่เอากลับมาก็ไม่มีนะครับไม่มีตัวแสงและมืดเก่ามาขายนะ ไม้กระทางเกียรติยศครับ ก็พลังเวทโจมตีเท่ากันนะ cooldown Ranger นะครับลด cooldown Ranger cut เยอะสักนิดหนึ่งนะครับ น้องนั้นใส่เกียร์เหมือนกันนะครับ พลังเวทโจมตีครับเกือบจะ670,000นะครับเยอะกว่าโยมินะพลังชีวิตเท่ากันนะครับ2,600,000นะครับ ตัวนี้ยืนจุด260เคลื่อนที่89โยมิน่าจะเข้าตำแหน่งได้ดีกว่านะตัวนี้ตีช้าด้วยนะครับแถม damage 3เท่าผมว่า มีผลนะค่อนข้างจะมีผลเลยนะครับ เกียร์รถ cooldown Ranger หาสูงสุดได้เท่านี้นะก็จะเหลือประมาณ 8.1 วินะครับต่างกันอยู่ประมาณเกือบ1วิเลยนะ ผมว่าแย่แน่ๆนะครับ skill 1ครับเป็น skill ที่ buff หน้าป้อมแล้วก็เป็น meta นะ reset cooldown skill มีแค่2ตัวในเกมนะครับ ตัวนี้กับตัวอลิสติกินะครับฉะนั้นเนี่ยคนรอหาอลิสติกิอยู่ค่อนข้างจะเยอะนะ skill นี้ buff กว้าง300จุดนะครับเป็น skill buff หน้าป้อม cooldown skill 9วินะครับซึ่งตัวนี้เนี่ยมันเน้น skill 1เป็นเรื่องที่ดีนะเวลาใช้เป็นทีมเนี่ยต้องการ skill 1นะครับ แต่พอ battle 1ต่อ1ต้องการ skill 2แบบนี้จะไหวไหมนะครับ damage 30 เท่าทะลุอมตะนะฉะนั้นไม่มีปัญหานะครับโยมิมี buff อมตะตัวนี้มี damage ทะลุอมตะนะครับแล้วก็ลดการต้าน skill skill นี้กว้างแค่250 จุดเท่านั้นนะครับฉะนั้นเนี่ยผมไม่ใช้ตัวกันขีปนาวุธนะไม่งั้นเนี่ยเดี๋ยวมันโดนตัดระยะนะครับ skill นี้จะยิงไม่โดนโยมินะครับ cooldown skill 9 วินะครับกว้างแค่250 จุดนะครับ ความสามารถครับขัดจรวดอันนี้ดีนะเพราะว่าเลเวลตำนานครับมันเยอะแล้วนะครับขีปนาวุธซัลลี่โหดมากนะมีผลนะครับฉะนั้นเนี่ยความสามารถอันนี้ในอนาคตเนี่ยจะใช้งานได้ดีนะถ้ามีตัว Ranger เก่งๆนะครับ ความสามารถ hyper ครับเพิ่ม cooldown Ranger ก็ถือว่าเป็นความสามารถต้นๆนะถ้าช่วงไหน buff ก็ขึ้นเป็นอันดับหนึ่งได้อยู่เหมือนกันนะครับ คู่นี้ สดบทเก๋าใครจะเป็นฝ่ายชนะผมเอียงเลยครับคู่นี้ผมเอียงเลยเพราะว่าบราวโยมิ skill ค่อนข้างจะครบเครื่องมากๆครับทั้ง stun เนี่ย last attack นะครับผมว่าไม่น่าจะรอดนะสาเหตุเพราะว่ามันเป็นคนละธาตุนะแสงระมืด damage 3 เท่านะครับแล้วก็ทั้งคู่แอบมีความเปราะบางนะครับก็เดี๋ยวมาดูแล้วกันว่าผลจะออกมาเป็นยังไงคือแซลลี่นักเรียนเนี่ย skill damage เขาไม่ได้ออกเป็นหลักนะครับเขาออกเป็น skill buff เป็นหลัก อ่ะแต่เดี๋ยวมาดูกัน Ranger ห่างระยะเวลากันปีกว่าเลยนะครับ โอเคมาดูกันครับบราวโยมิอ่ะเดี๋ยวผมจะปล่อยตัวให้มันพร้อมๆกันนะ อ่ะเดี๋ยวผมปล่อยนี้ก่อนเพราะว่าเดี๋ยวจะได้เปรียบเสียเปรียบกันตรงนี้ครับนี่โอ้โหฟาดไปปุ๊บตายเลยนะครับ อ่ะเดี๋ยวโอ้โหฟาดอีกตายอีกไหม ตายครับโอ้โหยืนไม่ได้ยืนไม่ได้จริงๆนะอันนี้ผมไม่ปล่อยตัวมาช่วยนะเรียกได้ว่าช่วยให้มันนิดนึงนะครับ คือตามที่บอกเลยนะว่าคู่นี้เนี่ยเขาไม่ได้มีความถึกอะไรมากมายนะต้องพึ่งเกียร์ค่อนข้างจะเยอะนะครับ คือเป็นสายไหวพริบนะ damage 3เท่าด้วยนะครับ ปรากฏว่าแซลลี่นักเรียนครับคือเนี่ยเห็นไหมเขา buff หัวใจนะครับก็คือเป็น skill 1นะครับ reset อย่างเดียวถ้าไม่ง้าง skill 2นี่ก็บอกเลยนะครับว่า สู้ยากนะครับ อันนี้ขนาดปล่อยตัวแบบว่าทีละนิดนะ ขึ้นพลาดครับ buff อีกแล้วแต่ไม่ยิงเลย ดูครับจะไม่ได้ยิง damage skill เลยใช่ไหมแล้วโดนยิงครับโอ้โหชัดเจนครับคู่นี้ ผมว่า ไม่ 3-1 ก็ 4-0 อันนี้เป็นเหตุผลหนึ่งนะครับที่เห็นชัดเจนแล้วนะว่าทำไมบราวโยมิเนี่ยถึงเป็น Ranger นะครับที่ยืนระยะได้นานมากนะครับบน top นี่ ไม่เห็นการหลุดทีมนะหลุดทีมน้อยมากๆนะครับปัจจุบันนี้ก็ใช้กันแทบจะ 100% ทุกทีมนะเนื่องจากว่า skill นะครับค่อนข้างจะครบเครื่องเนอะความสามารถ hyper นะครับไม่ตกยุคนะความสามารถ hyper นี้ไม่ตกยุคเลยทีเดียวนะครับแถม Ranger ที่มีความสามารถอันนี้มันจะมีเก่งๆเพิ่มเข้ามาอีกเรื่อยๆนะครับฉะนั้นเนี่ยตัวนี้ตกยุคลำบาก ใครมีก็ปั้นได้เลยนะแต่ถามว่าจะปั้น max ดีไหม ถ้ามันต้องเลือกตัวหนึ่งผมว่าอยากจะให้เลือกตัวที่มันแบบเจ๋งจริงๆนะรอตัวในอนาคตดีกว่านะครับอยากให้มันแบบครบเครื่องทุกทางครับ แบบว่า มีทั้ง damage มีทั้งป่วนนะครับความสามารถเจ๋งอะไรประมาณนี้นะครับ เอาคืนได้บ้างครับนี่แต่ last attack ไงเนี่ยอย่างที่บอกว่าจุดที่เขาได้เปรียบเนี่ยคือตรงนี้นะครับตายปุ๊บ last attack ใส่นะครับแล้วอีกฝั่งหนึ่งตายไปเลยนะครับ อันนี้ตายปุ๊บนะครับ last attack ไปนะครับอยู่ที่ว่าจะเป็น buff นะครับหรือว่าจะเป็น damage แต่รอบนี้เริ่มจะเอาคืนได้บ้างโอ้โหแต่เขายิง skill ทีเดียว ตายเลยนะครับ ชัดเจนผมกด auto มาเลยดีกว่า โอ้โหวันนี้นะครับ คู่นี้หลายคนอยากเห็นนะ ว่าเมื่อมาสู้กันแล้วเนี่ยเป็นยังไงนะครับอย่างที่บอกครับว่า Battle 1 ต่อ 1เนี่ยอย่าไปซีเรียสนะเพราะว่าบางตัวสู้กันไม่ได้นะครับความเป็นทีมกับ Battle 1 ต่อ 1เนี่ยอาจจะสู้กันไม่ได้นะ แต่ว่าบางตัวนี่ battle 1 ต่อ 1 ชนะความเป็นทีมก็ดีกว่านะ แต่ว่า skill นะครับของแซลลี่นักเรียนเป็น meta ตามที่บอกนะครับว่า reset cooldown skill นะครับบน top ใช้กันเพียบครับ ก็อาจจะไม่หลุดทีมนะครับตัวแซลลี่นักเรียนสาเหตุเพราะว่าอะไรเพราะว่า ขัดขวางการชาร์จขีปนาวุธนะขัดจรวดเนี่ย มันก็ช่วยได้นะครับเพราะว่าข้างบนนี้เป็นเลเวลตำนานแล้วแบบว่าอัพกันกระฉูดครับ ผมไม่รู้นะว่าเขาอัพเวลไปแล้วเนี่ยเขาได้อัปเกรดขีปนาวุธไปได้ขนาดไหนคือมันมีช่วงหนึ่งเนี่ยที่ bug นะครับอัพฟรี ท่านั้นเนี่ยโหดนะครับโหดอยู่เหมือนกันนะโอเคเดี๋ยวสลับฝั่งให้ดูกันนะครับว่าผลจะยังเป็นเหมือนเดิมอยู่หรือเปล่านะครับ โอเคสลับฝั่งเรียบร้อยแล้วนะครับมาดูกันว่าแซลลี่นักเรียนนะครับหรือว่าแซลลี่เด็กอนุบาลเนี่ย มันจะเอาคืนได้สักยกหนึ่งหรือเปล่านะคือผมจะช่วยโกงให้เลยนะครับ ID หลักนะครับเดี๋ยวไปดูกัน ID หลักอยู่ตรงไหน โอ้โหคนเข้าเกมมาเยอะนะ โอเคครับรอบนี้ผมจะช่วยมันเยอะเลยนะครับเดี๋ยวจะรัวขีปนาวุธแบบยิกๆเลยนะครับ กด auto ระดับ2เลยครับ ช่วยรัวเลยครับแต่รัวแล้วเนี่ยก็ไม่รู้ว่าจะช่วยอะไรได้มากหรือเปล่านะเพราะว่า ติดอมตะนะครับยิงขีปนาวุธไปติดอมตะนะแต่นี่ฆ่าได้แต่พอฆ่าได้แล้วโดน last attack คืนนะครับ นี่ยิงขีปนาวุธรัวแล้วครับ last attack นะครับ เนี่ยคืออย่างที่บอกครับว่า skill หลักของแซลลี่นักเรียนนะครับเขาเป็นการ buff นะครับ Ranger แต่ละตัวต้องดูนะคือต้องดูมันออกมานะครับแล้วต้องทดสอบนะคืออย่างที่บอกว่าบางทีเนี่ยอ่าน skill อย่างเดียวไม่ได้ครับต้องทดสอบ Ranger แต่ละตัวเนี่ยมันจะมีจุดที่แบบว่า สามารถวิเคราะห์ได้เลยนะครับว่า Ranger จะเก่งขึ้นกว่าเดิมนะครับหรือว่าจะอ่อนลงกว่าเดิมเนี่ยเพราะอะไรนะครับเช่นร่ายเวทช้านะครับ มีผลนะครับ ร่ายเวทช้านะครับเคลื่อนที่ช้า cooldown skill เยอะอะไรประมาณนี้นะ มีผลหมดเลยนะครับ โอ้โหแล้วดูครับนี่ผมรัวช่วยนะครับยิงขีปนาวุธไปก็ตายหมดนะ โอ้โหแต่ว่ายืนไม่ได้ครับเนี่ยแล้วพอเขาเน้นออกแต่ skill buff เนี่ยมันก็จะเป็นการช่วยทีมซะมากกว่านะ แต่โยมินะครับยิงธรรมดาอันนี้คือสังเกตเห็นนะครับว่ายิงธรรมดาค่อนข้างจะเยอะนะครับ แต่ไม่รอดครับสู้ไม่ได้ครับ โอ้โหตัวนี้ก็ตีป้อมได้ดีอยู่เหมือนกันนะโยมินะครับก็มีค่าตีกายเดิมที่ค่อนข้างจะ สูงอยู่กันโอ้โหแล้วดู last attack ทั้งฝูงครับ นี่ครับแล้วบราวโยมิเนี่ยเขา buff หน้าป้อมไง เขาก็จะนี่ครับ buff แล้วก็จะวิ่งเข้าตำแหน่งนะครับกระฉูดมาก อ่ะชัดเจนดีกว่า ไม่ช่วยละช่วยเลยไม่ได้ครับเดี๋ยวตีกันให้ดูอีกรอบหนึ่งแล้วกันว่ามันจะ เอกฉันท์ขนาดไหนนะครับ อ่ะคู่นี้นะครับถือเป็นอีกหนึ่งคู่นะครับที่ ผลออกมาเทนะครับแต่คู่นี้คือผม ดูจาก skill นะครับจากการใช้งานเนี่ยมันรู้อยู่แล้วนะครับว่าคู่นี้ก็ชัดอยู่เหมือนกัน ยิง damage นะครับ3เท่าทั้งสองฝั่งแสงและมืดชนะทางกันเองนะครับ3เท่าทั้งสองฝั่งนะทั้งตีธรรมดาแล้วก็ damage skill นะครับส่วนแสงและมืดนะครับไปเจอธาตุปกติจะเป็นอัตรา1ต่อ1ทั้งไปและกลับนะทั้งตีเขาแล้วก็ตีกลับนะครับ ฉะนั้นเนี่ย แสงและมืดนะครับ ส่วนใหญ่มันจะโหดที่ skill และความสามารถ hyper นะครับ ค่าแฝงแต่ละตัวนี่ก็ไม่ธรรมดาอยู่เหมือนกันนะ โอเควันนี้ครับสดบทเก่านะครับกลายเป็นเก่านะคือ skill เขาเก่ากว่าจริงๆนะครับ ก็เรียกได้ว่า ชัดเจนมากๆครับปล่อยออกมาเยอะๆนะครับยืนสั่นอย่างเดียวดูดิคือเขายืน buff แล้วก็ตัวสั่นอย่างเดียวนะ โอ้โห สู้กันไม่ได้ครับ หลายส่วนนะ เอาแม้ว่าแซลลี่นักเรียนจะยิงทะลุอมตะแต่ดูเหมือนจะยังไม่ค่อยได้ยิงครับนี่แต่พอยิงเขาก็ฆ่าตายได้อยู่นะ เนี่ยยิงเข้าเขาก็ชนะได้อยู่นะครับแต่พอยิงเข้าปุ๊บตาย last attack คืนนะครับ เอาโอเคครับวันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกัน ชัดเจนมากนะครับเป็นเอกฉันท์ใครที่มีอยู่ใช้ได้ทั้งคู่นะคือ Ranger บางตัวเนี่ยสู้กัน1ต่อ1มันแพ้กันก็จริงครับแต่พอเอามาอยู่เป็นทีมเนี่ย มันอาจจะใช้งานได้ทั้งคู่นะน้องๆต้องแยกแยะกลุ่มของ Ranger ก่อนนะครับเช่น buff ป่วน damage นะครับอย่างสมมุติถาม3ตัวอย่างเงี้ยมันใช้ร่วมกันได้หมดเลยนะครับ สมมุติถามว่ามายะก็จะเป็นเชิง buff จ๋าเลยนะครับสมมุติมายะนะครับแชมเปญมายะแชมเปญครับแซลลี่เฮดถามว่า3ตัวนี้ใช้ตัวไหนดีที่สุดอ้าวทำไมไม่ใช้ทั้ง3ตัวเลยล่ะเพราะว่ามันก็ถือว่าใช้งานได้หมดเลยนะครับรวมกลุ่มกันได้นะดังนั้นเนี่ยก็ต้องแยกกลุ่ม Ranger สักนิดหนึ่งนะครับว่าทีมของเราเนี่ยขาดอะไรส่วนคู่ battle ของวันนี้ครับ คือโยมิเนี่ย มันดีไปหมดทุกอย่างเลย damage ก็ใช้ได้นะครับ buff นะครับป่วนนะครับทุกอย่างเลยมันค่อนข้างจะครบเครื่องนะส่วนตัวนี้จะเป็นตัว ผมจะเรียกว่า buff ป่วนแล้วกันนะเพราะว่า reset cooldown skill เนี่ยก็จะทำให้ทีมเนี่ยแข็งแกร่งนะครับ ความสามารถ hyper ก็ถือว่าไม่ตกยุคนะทั้ง2อย่างเลยนะครับคู่นี้ถือว่า เป็นคู่ที่ใช้งานได้ดี ทั้งคู่นะแต่พอ battle กันแล้วชัดเจนครับ4-0วันนี้ผลออกมาเป็นเอกฉันท์นะครับเหมือนเคยครับดูคลิป battle นะครับอย่าจับผิดอะไรมากมายดูเอาความบันเทิงครับดูเอาประโยชน์นะครับที่เห็นว่าอ๋อตัวนี้มันเป็นอย่างนี้นี่เองตัวนี้ช่วยทีมดีอย่างนี้นะครับวันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะลาไปก่อนครับสวัสดีครับ